ข้าวถือเป็นอาหารหลักของคนไทย แต่กว่าจะได้ข้าวที่สวยและมีคุณภาพดีนั้น ต้องผ่านกระบวนการที่เยอะมากๆเลยทีเดียว และหนึ่งในนั้นก็คือการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวที่เป็นด่านแรกของชาวนาที่จะทำให้สามารถเพิ่มผลผลิตต่อไร่ให้สูงขึ้น และทำให้ข้าวมีคุณภาพอีกด้วย วันนี้เราจะขอพาทุกคนมาที่ตำบลบุญเกิด อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา ที่จะสามารถช่วยให้ชาวนาคัดเมล็ดพันธุ์ได้ดีขึ้น
เริ่มต้นครับได้มีโอกาสพูดคุยกับทางเทศบาลดอกคำใต้ครับทางเทศบาลก็เล่าให้ฟังว่าที่ชุมชนแห่งนี้นะครับได้รับบริจาคเครื่องคัดแยกเมล็ดพันธุ์ข้าวแต่ว่าทางเกษตรกรในพื้นที่เนี่ยยังยังใช้งานเครื่องไม่ได้ไม่รู้ว่าจะใช้ยังไงนะครับปรึกษาเราว่าเอ๊ะอาจารย์พอจะเข้ามาแนะนำได้ไหมเราก็เลยจัดทีมครับเข้ามามาดูเครื่องแล้วก็การใช้เครื่องเนี่ยเราคงถ่ายทอดให้ได้อยู่แล้วแต่ว่าเราเราพบว่าเราน่าจะมีความรู้มีทักษะอะไรบางอย่างที่จะปรับปรุงให้เครื่องเนี่ยสามารถใช้งานได้ดียิ่งขึ้นเพื่อให้กระบวนการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวของชุมชนเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงขึ้นนะครับก็เป็นเหตุจากชุมชนที่ที่ทำให้เราได้มีโอกาสมาทำงานนี้
พอดีว่าทางกลุ่มข้าวบ้านทุ่งหลวงมีการรวมกลุ่มกันเนื่องจากประสบปัญหาในเรื่องของราคาผลผลิตตกต่ำแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ข้าวพอดีได้รับการประสานงานนะครับจากมหาวิทยาลัยพะเยานะครับโดยคณะวิศวกรรมศาสตร์ว่าจะมีโครงการเข้ามาในพื้นที่ของตำบลบุญเกิดนะครับทางหน่วยงานก็ได้เล็งเห็นว่าทางกลุ่มข้าวซึ่งมีปัญหาแล้วก็เหมาะกับที่จะเข้ามีส่วนร่วมในโครงการก็เลยสนับสนุนนะครับการประกอบอาชีพนะครับของเกษตรกรนะครับก็เลยเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการนะครับของโครงการตั้งแต่ต้นนะครับจนเสร็จสิ้นโครงการ
ทางอาจารย์ได้นำความรู้พร้อมใช้และนวัตกรรมอะไรมาใช้บ้างครับ
เราก็ได้ร่วมดำเนินการกับเทศบาลเมืองดอกคำใต้นะครับแล้วก็กลุ่มเกษตรกรในตำบลบุญเกิดนะครับเริ่มตั้งแต่การให้ความรู้ในเรื่องของการพัฒนาองค์กรเริ่มให้ความรู้ในเรื่องของการจัดตั้งองค์กรการแบ่งหน้าที่ต่างๆนะครับแล้วก็สนับสนุนในเรื่องของการหาช่องทางการตลาดการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับวัตถุดิบในพื้นที่นะครับอันนี้คือในภาพรวมนะครับแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดการพัฒนาเครื่องจักรที่มีอยู่แล้วก็คือเครื่องคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับการพัฒนาเครื่องจักรเนี่ยจะต้องมีการศึกษาข้อมูลอะไรบ้างนะครับเมื่อเราไปศึกษาแล้วเราก็พบว่ามีปัจจัยหลักๆสามตัวในตัวเครื่องนะก็คือในเรื่องของ ความเร็วมอเตอร์นะครับแล้วก็ในเรื่องของรูปแบบของตะแกรงแล้วก็องศาของการปรับตั้งตะแกรงนะครับเป็นปัจจัยที่เราตั้งสมมติฐานที่เราจะพัฒนาแล้วเราได้ทำการทดลองเมื่อทำการทดลองแล้วเราพบว่าจากการปรับตั้งค่าพวกนี้นะครับสามารถทำให้คุณภาพของเมล็ดพันธุ์ข้าวที่เราเก็บตัวอย่างแล้วเราสังเกตนะครับมีคุณภาพที่สูงขึ้นนะครับแล้วเราก็จะให้ความรู้แก่เกษตรกรในการนำองค์ความรู้นี้ไปใช้แล้วก็พัฒนาต่อไปในอนาคตครับ
ได้ร่วมจัดกิจกรรมกูรู้สึกจะกูอย่างครับที่ทางหน่วยงานราชการที่เพิ่นจัดส่งเข้ามาหมายว่าโครงการนี้ตอนแรกก็คัดคัดในพันธุ์ข้าวครับเนาะมีส่วนได้ร่วมกูอย่างครับผม
ก็ได้มาคัดแยกเมล็ดพันธุ์ได้เป่าสิ่งเจือเจือปนออกเอาเมล็ดลีบออกก็เหลือแต่เมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์ก็เอาไปเพาะก็คิดว่าได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ดีที่สุดละ
ก็ประหยัดรายจ่ายไปเยอะที่เวลาเราเอาข้าวไปคัดเมล็ดพันธุ์ข้างนอกใช่ไหมเราต้องเสียค่าน้ำมันบรรทุกรถไปแล้วเขาคิดหนึ่งกิโลหนึ่งสองบาท อย่างอันนี้ไม่ต้องไปเสียเวลาเอารถเข็นมาก็ได้ละเขาคิดกิโลละบาทประหยัดทั้งเวลาแล้วก็ได้เมล็ดพันธุ์ที่ดี
หลังจากที่ดำเนินโครงการนี้แล้วมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างครับ
ถ้าถ้าเทียบกับก่อนก่อนดำเนินงานนะครับก็คือการจัดตั้งองค์กรเนี่ยเราเป็นรูปธรรมก็คือจากที่เกษตรกรต่างคนต่างทำในชุมชนนะครับตอนนี้มีการจัดตั้งกลุ่มเป็นวิสาหกิจนะครับได้การผลักดันจากตัวโครงการแล้วก็จากเทศบาลเมืองดอกคำใต้นะครับเป็นพี่เลี้ยงในช่วยในเรื่องของการจัดตั้งองค์กรนะครับแล้วก็การใช้ต้นทุนในการผลิตเนี่ยอย่างเมื่อก่อนเนี่ยถ้าไม่ไม่ซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวเองก็ต้องนำเมล็ดพันธุ์ข้าวที่เก็บไว้นะครับไปจ้างข้างนอกทำการคัดให้นะครับตอนนี้หลังจากเราพัฒนาตัวเครื่องแล้วนะครับเราสามารถบริการให้กับชุมชนได้แล้วนะครับทำให้ต้นทุนในการเพาะปลูกของปีนี้น่าจะลดลงจากปีที่แล้วครับผม
ในฐานะเกษตรกรมีความรู้สึกอย่างไรกับโครงการนี้บ้างครับ
คือแต่ก่อนมานี่ชาวบ้านเขาต้องต้องไอ้เมล็ดพันธุ์ข้าวนี่ต้องหาซื้อเองเนาะมันแพงแต่เดี๋ยวนี้มีคนมีเครื่องนี้เข้ามาเขาก็ใช้เครื่องนี้เป็นประโยชน์ชาวบ้านมันต้องได้ ไปไอ้เนี่ยแบบเดิมๆเนาะ คือผลผลิตก็โอเคอยู่เมล็ดพันธุ์ก็รู้สึกว่าจะดีกว่าที่ผลิตเองเยอะครับผม
จะก็โครงการนี้เข้ามาก็ทำประโยชน์ให้ชาวบ้านเยอะเพราะว่าได้การสนับสนุนทางเทศบาลกองสวัสดิการเขาจะคอยติดตามเราตลอดแล้วก็จะคอยแนะนำเป็นพี่เลี้ยงมาตลอดกับมหาลัยพะเยากับคณะวิศวกรรมก็มีประโยชน์สำหรับหมู่บ้านคิดว่าจะพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไปต่อยอดให้ดีแม้ว่ามันจะมีประโยชน์กับชาวบ้านมากสำหรับคนที่ว่าว่างงานหรือทั้งผู้หลักผู้ใหญ่คนเฒ่าคนแก่ก็จะมีงานทำที่ดีแล้วก็มีสุขภาพที่ดีมีสุขภาพจิตที่ดีด้วย
และโครงการการพัฒนาประสิทธิภาพการผลิตสำหรับกระบวนการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวสำหรับกลุ่มเกษตรกรก็สามารถช่วยลดต้นทุนการเพาะปลูกข้าวและเพิ่มมูลค่าของข้าวให้แก่เกษตรกรที่เป็นสมาชิกของกลุ่มข้าวชุมชนบ้านทุ่งหลวงตำบลบุญเกิดอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาจำนวน แปดสิบแปด คนและเกษตรกรในพื้นที่ใกล้เคียงอีกด้วยโดยสามารถมีรายได้จากการขายข้าวเพิ่มถึงประมาณ สองล้านห้าแสน บาทหรือคิดเป็นรายได้สูงขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณข้าวที่นำมาคัดเป็นเมล็ดพันธุ์เลยทีเดียวครับ